สวัสดีค่ะทุกคน เราจะไป staycation กันที่โรงแรม Crowne Plaza ค่ะ กำลังเช็คอินอยู่ค่ะ มาถึงโรงแรมแล้ว Crowne Plaza Bangkok Lumpini Park จองผ่าน Hungry Hub นะคะ โปรมันแบบว่า สี่พันห้าร้อย แล้วก็จะได้เครดิต มาใช้ในโรงแรมอีก สี่พันห้าร้อย ด้วย ซึ่งคิดแล้วว่าคุ้ม แต่เราขึ้นไปที่ห้องกันเราพักกันอยู่ที่ชั้น สามสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งลิฟต์อ่ะมันไปถึงแค่ชั้น ยี่สิบสาม ค่ะ ต้องไปเหมือนไปต่อลิฟต์
เดินขึ้น
อีกทีหนึ่งนะคะ โอเค การผจญภัยไปที่ห้องพัก อุ้ยฟ้าเหลือเกินสามแล้ว
ถึงชั้นยี่สิบ
ต่อลิฟต์จ้า อุ้ยลิฟต์แบบ ลิฟต์แบบ
พรีเมียม
ลิฟต์แบบมันเป็นทางเข้ามา
กดคะแนนรู้ไหม
โอ้ลิฟต์เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น โอ้ มีให้ดูอะไรที่ไม่รู้ ไม่รู้จะให้ดูอะไรตอนนี้ ค่ะ ข้างล่างที่กำลังก่อสร้าง เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ makeover ก็หาทางเข้ามาที่ห้องพักได้แล้วนะคะ ห้อง สามหนึ่งหนึ่งสาม ถูกด้วย <laughs> ความจำสั้น เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงที่พุงหมดแล้วนะคะ ด้วยความที่แบบตอนกลางวันเราไปกินคอปเปอร์ก่อนนะคะ ซึ่งก็จะทำรีวิวแยกไว้นะคะ อืม unpack ของเสร็จแล้วนะคะ ที่ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ เพราะว่าไปอยู่แค่คืนเดียว นี่มาดูวิวข้างๆ เขาวิวข้างเลย เขาเรียกว่าวิวห้องเรานะคะ
เป็นที่ที่แฟนมาทำงานทุกวัน <laughs> โรงพยาบาลจุฬาในช่วงของเดือนนี้ ไหนแฟนมานี่สิ แฟนอยู่ตึกไหนนะ อยู่ยิ่งใหญ่มากเลย โรงพยาบาลจุฬา
จารุ
ตึกไหน ใช่ตึกนี้ปะ
ที่นี่ที่ไหน ใช่
บี ที เอส อยู่นี่อยู่นี่เหรอ
ตึกนั่นแหละ
ตึกนี่เหรอใหญ่ๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ้ ไปทำงาน
ไม่
โรงพยาบาลจุฬาหมดเลยเหรอเนี่ย
มาพูดถึงห้องพักที่เราจองกันบ้างดีกว่า
ก็จองผ่าน Hungry Hub นะคะ โรงแรม Crowne Plaza Bangkok Lumpini Park อยู่ตรง เอ่อศาลาแดงค่ะ นี่ห้องเนี่ย อันนี้คือโปรนะคะที่เราจองราคา สี่พันห้าร้อย ที่จริงมันมีอีกโปรหนึ่งนะ ซึ่งถูกกว่าแต่ว่าจะอันนี้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าที่จองโปร สี่พันห้าร้อย เนี่ย เพราะว่ามันได้เครดิตมาใช้ในโรงแรม อีก สี่พันห้าร้อย ด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันคุ้มกว่า แต่ว่า สี่พันห้าร้อย อันเนี้ยไม่รวมอาหารเช้า เพราะอาหารเช้าบุฟเฟ่มันตกคนละ ห้าเก้าเก้า ท่านเน็ตก็น่าจะ เจ็ดร้อย เศษๆอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันคุ้มกว่าเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วย ก็เหลือ สองพันเจ็ดร้อย ค่ะ ถามว่าคุ้มไหม โดยส่วนตัวก็คิดว่าคุ้มนะ จ่าย สองพันเจ็ดร้อย ได้คูปองมาใช้ สี่พันห้าร้อย ก็โอเคเลยค่ะ แล้วก็เช็คอินได้แต่ สิบโมง เช็คเอาท์เที่ยงค่ะ แต่ว่าอันนี้คือขอเขาเช็คเอาท์ late นะคะ เดี๋ยวจะเช็คเอาท์ตอนบ่ายสอง ส่วนแผนวันนี้ก็คือ คนนึงนั่งอ่านหนังสือ คนนึงนั่งทำงานค่ะ ทีนี้ก็มีประชุมด้วย ก็คือเปลี่ยนที่มา ไม่ใช่การ staycation แล้วป่ะ มันคือการ workcation นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศของการทำงานค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เป็นวันแรกที่ Fantastic Beasts The Secrets of Dumbledore เข้าค่ะ ต้องไปดูนะคะ สิบสาม เมษายนค่ะ เย้ อ๋อ แล้วก็ ด้วยความที่แบบว่าเจเพิ่งกลับจากภูเก็ตได้ประมาณ สองสาม วันใช่ไหมคะ ก็คิดว่าจะไม่เอาของฝากอะไรยังไงนะ แต่สุดท้ายก็ได้ของฝากค่ะ ถามว่ามันคืออะไร ก็คือสิวจ้า สิว สิว สิวนี้ขึ้นสามเม็ดเลยนะ แล้วก็มีตรงนี้อีก แต่ว่าดีขึ้นมากแล้วค่ะ เพราะอันนี้มันขึ้นตั้งแต่ตอนที่อยู่ภูเก็ตเลย ก็เลยยุบลงไปแล้ว อันนี้คือแบบขึ้นมาวันสุดท้าย ของฝากจากภูเก็ตค่ะ เย่ไหม เย่แล้วกัน <laughs> นะ appreciate everything นะคะ โอเคค่ะ เราไปทำงานแป๊บนะคะ แล้วก็จะได้ย่อยด้วย เสร็จแล้วก็ ไปดูหนังรอบหนึ่งทุ่มค่ะ
โอเคค่ะ จากที่เรา นั่ง ไปสักพัก แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย อยากใช้เครดิต จังเลยนะคะ แต่ว่าจะให้กินอะไรก็คงกินไม่ไหวแล้ว ก็เลยตัดสินใจ ไป Health Club ค่ะ ชั้น ชั้นเท่าไหร่นะ
ฉันไม่รู้ ยี่สิบสี่
ชั้นยี่สิบสี่จ้า โอเคหลังจากที่เราเข้าไปถามเขานะคะ แล้วก็ได้ข้อสรุปว่า ทั้ง Health Club อันยิ่งใหญ่นี้มีหมอนวดอยู่แค่คนเดียวค่ะ ไม่สามารถนวดพร้อมกันได้อยู่ดี แล้วก็ไม่ว่างด้วยนะคะ เอาจากไหนไปว่างถามก่อน คือโรงแรมใหญ่ขนาดนี้ ห้องพักเยอะขนาดนี้ หมอนวดหนึ่งคนค่ะ โอเค ข้ามไปสรุปก็คือ Health Club ไม่ไม่ผ่าน คิว ซี ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมีตอนที่เราเดินผ่านหน้าห้องเราอะมันแบบมีเลาจ์เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยดีกว่าว่าเป็นเลาจ์อะไรนะ
แล้วไก่
อ๋อหลังจากที่เดินเข้าไปในคลับเลาจ์นะคะ เขาก็บอกว่าห้องที่เราจองมามันไม่รวมค่ะ ก็เลยเป็นงงนิดหน่อย ก็เห็นใบที่เขียนอยู่ในห้องนะคะ บอกว่ามี complimentary ที่คลับเราแต่ว่าเราเราใช้คลับเราไม่ได้ แล้วจะบอกทำไมใช่ไหม นั่นน่ะสินี่ค่ะกับห้องทำงานต่อ เอาละค่ะ หลังจากที่เรานั่งทำงานเพลินเกินเวลานะคะ ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มแล้วค่ะ หนังรอบหนึ่งทุ่มนะคะ แต่ก็โชคดีนิดนึง โชคดีไหม เราจะไปดูที่ เอ็ม บี เค ค่ะ ซึ่งมันห่างจากนี่ ห้านาที ถ้าเกิดว่ามีแท็กซี่ผ่านมานะ ไปกันค่ะ ตัวอย่างไหนจะนานไหมนะ ไม่รู้สินะคะถึงแล้ว เอ็ม บี เค
ค่ะเข้ามาแล้ว
Run very run
ลิฟต์อยู่ไหนลิฟต์อยู่ไหนเหมือนเราเดินผ่านลิฟต์มาแล้วอะบอกอะไรไงลิฟต์
จริงเปล่าลิ
พอจะรีบแล้วปุ๊บอยากเข้าห้องน้ำมาทันที
เข้าในห้องน้ำ
สุดยอด <laughs> รอลิฟต์ค่ะรอลิฟต์อย่างรีบๆลิฟต์คืออยู่ชั้นเจ็ดหมดเลย
ชั้นเจ็ดไม่เคยอ่านเหมือนกัน ลองมาชาไม่รู้จะเอาตั๋วทันไหม ไปไหนนะ ไปเอาตั๋วค่ะ เพราะว่าเป็นมนุษย์เก็บตั๋ว เก็บอะไรเป็นที่ระทึกเก็บไว้ทุกอย่าง เอาทันไหมไม่รู้ไปดูกัน วิ่งทันด้วย
รับตั๋วทางด้านซ้ายมือ
ได้ตั๋วด้วย นึกว่าจะมาเอาไม่ทันแล้ว เคยมาแบบช้าเกินไปก็ไม่ได้ตั๋วนะคะ
อ่ะไม่ตั๋วนะ
อืม แล้วก็จะเข้าในโรงเลยไหมป๊อปคอร์นหอมมากเลย แต่ว่าอิ่มมากเลย ขอตัวเข้าไปดู Fantastic Beasts The Secrets of Dumbledore ก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันค่ะ อีกสองชั่วโมงเศษๆข้างหน้า โอ้จบแล้วค่ะทีนี้ก็
อิ่มมาก
ออกมา นอก เอ็ม บี เค แล้วเดี๋ยวหาทางกลับโรงแรมหาทางขึ้นแท็กซี่นะคะจำได้ว่ามันมีจุดแท็กซี่ที่จำกัด สนุกแต่แบบ ไม่สุดเหรอ เรียกว่ายังไงดี
ประมาณนั้น
คือแบบเอาคือการไปรีวิวหนังใช่ไหมงั้น ฉากที่สนุกก็สนุกตลกก็ตลก น่ารักก็น่ารักค่ะ อืม เอฟเฟกต์ดีฉากอะไรคือแบบดีมากเลย คือด้วยความที่เนื้อเรื่องมันเดินไปแบบดำเนินแบบช้าๆด้วยหรือเปล่าเลยรู้สึกว่ามันเนิบๆอ้าวจบแล้วเหรออะไรแบบเนี้ย นั่นแหละค่ะ จุดที่มันไคลแม็กซ์มันไม่ peak เออต้องพูดอย่างนี้ เดี๋ยวตั้งใจเดินก่อนนะคะ เพราะว่า เมษา เน็ตแบงกอก กรุงเทพมหานครร้อนมากๆค่ะ ก็เดี๋ยวเดินไปคุยไปไม่ไหว เมื่อยมือไม่ใช่อะไร โอเคค่ะ วาบกับโรงแรม กลับมาถึงโรงแรมแล้วค่ะ แล้วก็บาร์หน้าโรงแรมนะคะ ตอนแรกที่เราคิดว่าเราปิดสี่ทุ่มพอมาถึงโรงแรมนี่คือสี่ทุ่มพอดีเลย เขาบอกว่าปิดห้าทุ่มค่ะ เราก็เลยมานั่งกินพิซซ่ายามดึกจ้า <laughs> ใช้คูปองเถอะมันจะเหลือสี่พันห้า <laughs> กลัวใช้ไม่หมดว่างั้น คิวคิวมาบาร์กินโค้ก คิวคิว มาการิต้าพิซซ่าแบบ คิวคิวใส่ออริกาโน ระวังลมพัดโศกสะบัดออกมาไวๆส่วนเจ๊ใส่พริกปูนปูน ลมพัดแรงมากแม่ ไปหลบมุมก่อนนะเริ่ม อุ๊ยร้อนๆ แป้งบางชีสยืดโหระพาแบบว่ามีการซอย ได้อย่างทั่วถึง แต่ไม่ค่อยได้รสชาติของ ซอสมะเขือ อันนี้เป็นมีมะม่วงอะโวคาโดซอลซ่าค่ะคู่กับชิป เขาเรียกว่าชิปนะแต่ว่ามันเหมือนนาโชอ่ะ เออ ตอนมะม่วงแล้วกัน อร่อย เพราะว่าเป็นหน้ามะม่วงหรือเปล่ามันอร่อยได้ขนาดนี้ อืม ลองกินอะโวคาโดดู อร่อยมาก สั่งอันนี้สอง สั่งนาโชสองที่ดีกว่าสั่งพิซซ่า ก็ได้ของราคาและรสชาติ กินหมดอยู่นะจ๊ะว่าไปว่าไปว่าไม่ได้กินหมดอิ่มอย่างนี้แต่ก็กินกันหมด บอกแล้วว่ากินได้เท่าไหร่เท่านั้นแฟนก็เก็บกวาด พิซซ่าไปสิจ๊ะส่วนเจนก็เรื่องชิปส์ไว้ใจเจนได้ โอเคค่ะ กินเสร็จเรียบร้อยขึ้นห้องนอนจ้ะอาบน้ำนอนนะคะ แล้วมาดูกันวันพรุ่งนี้นะคะก็กำลังคิดๆอยู่ว่า จะไปกินข้าวเช้าดีไหมหรือว่า จะแบบว่าอยู่สบายๆชิลๆแล้วก็ไปกิน มื้อเที่ยงที่ห้องอาหารชินเทียนตี้ค่ะ ที่เขาบอกว่าอาหารจีนที่นี่อร่อยขึ้นชื่อนะคะก็อยากจะไปกิน ที่ สรุปนะคะตะกี้นี้ใช่ไหมคะที่ กินพิซซ่ากับ ชิปไปก็ ประมาณห้าร้อยค่ะห่างจากคูปอง สี่พันห้าร้อย ของเราไป ก็ใช้ได้อีก สี่พัน โอเคค่ะ เอาไว้ให้เจนในวันพรุ่งนี้คิดแล้วกันว่าจะกินอะไรยังไงนะคะ โอเค See you tomorrow. Good night ค่ะทุกคน Good morning ค่ะทุกคน สรุปว่ากิน breakfast ไม่ทันนะคะ เพราะว่า breakfast เสิร์ฟถึง สิบโมงครึ่งตอนนี้ สิบเอ็ดโมงแล้วค่ะ งั้นก็เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลงไปกินอาหารจีน ห้องอาหารซินเทียนตี้ค่ะ เจอกันห้องอาหารเลยค่ะ ตอนนี้ก็ว่ามาที่ห้องอาหารซินเทียนตี้แล้วนะคะ อยากกินเป็ดปักกิ่งมากเลย ตอนแรกว่าจะสั่งทั้งตัว ก็เลยถามเขาว่าทั้งตัวเนี้ยอยากกินหนังไง ได้หนังกี่ชิ้น เขาบอกว่าได้ยี่สิบ รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปแล้วอยากกินอย่างอื่นด้วยก็เลยสั่งครึ่งตัวก็พอค่ะ แฟนก็อยากกินติ่มซำ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสั่งอะไรไปบ้าง เพราะตอนนี้จำไม่ได้ เปาเปา สเปาเปาเปา สเปาเปา สเปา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  เปาเปาเปา
ร้อน
เด ดูควันนี้สิไม่รู้เห็นไหม เด ชี อุ้ยนุ่มมากมากเลยค่ะ
กระดาษเหรอ
ฮะ อ้าว
มันเล่นมันเล่น
อะไรนะ
ร้อน ร้อน
อร่อย แต่เคี้ยวไปอ่ะยังไม่ได้รสหมูยังไม่ได้เคี้ยวถึงหมูเลยเนี่ยเดี๋ยวได้เคี้ยว แป้งกินดีมากนุ่มมากแอบหนานิดนึงแต่ว่า ชอบแป้งอยู่แล้ว ชอบมันโถอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเลย ใครไม่เก๋า
ปลาเก๋า
เย้ย ใครไม่เก๋า
ปลาเก๋า
เย้ย
ถูกแล้ว
เอาเย้ย
เล่นอะไรแบบนี้
ร้อนอ่ะ
ไม่ร้อนหรอกมันเป็นไอเย็น
ดูแป้งดิแป้งบางมากเลย ลูกชิ้นกุ้งเหรอ อื คนรักฮักเก๋าจุดไปจริงเลยนี่ แป้งบางก็ กุ้งแบบ แน่นเต็มเต็มคำ สลัดกุ้งทอด ซอสครีมอะไรสักอย่าง <laughs> ขอดู คนกัดไหม กุ้งเน้น ร้อนๆกรอบอร่อย ครีมเยอะไปหน่อย เกี๊ยวกุ้งน้ำ เกี๊ยวกุ้งน้ำ ตำตะดำดูควันนั่นสิ อืม อืม เส้นเดียวกันกับฮะเก๋าเลยเลยอร่อยเลย อร่อยแน่นเต็มเต็มคำอาเสี่ยวหลงเปล่าอัวมาเลี้ยวอะแตกแล้ว อะแตกแล้วแตกแล้ว
แล้วเหรอ
โอ้ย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 
ทำอะไร
ชิดชิด
ทำไมคนชอบสูง
ร้อนร้อน คำใหญ่มาก
ร้อน มากมาก อร่อยใหญ่เต็มคำ หอมไหมหอมมากมากค่ะพี่เปปักกิ่ง
ไหน
นี่แป้งก่อน
ไหนไหนแสดงวิธีการกินอย่างถูกต้องให้ดูสิ
อืม ชีส ค่ะแล้วก็ใส่อ่า ชีส แค่ใส่ก็มีความสุขสนุกทุกเมนู เนื่องจากมันกลิ่นหอมนะคะ ก็ใส่แค่แตงกวา ให้มาตั้งเยอะใส่เพิ่มแล้วกัน
ก็เสร็จแล้วก็คือใส่น้ำจิ้ม แต่ว่า จะรู้สึกว่าใส่น้ำจิ้มแล้วมันจะ เอ่อ ทะลักออกจากอีกด้านหนึ่งเพราะฉะนั้น ก็จะน้ำจิ้มก็ยังคงต้องเป็นน้ำจิ้ม คือเราจะใช้มันเพื่อจิ้มค่ะ like this and it's well like จะกัดขาดไหมเนาะคนฟันหน้ามีปัญหา อืม ถ้าไม่กรอบจริงกัดไม่ขาดนะเนี่ย มาก ก่อนหน้านี้ได้กินแต่เป็ดปักกิ่งที่แบบ มันเหนียวอ่ะกัดไม่ขาดนี่คือแบบกัดง่ายมาก อร่อยมาก น้ำจิ้มค่อนข้างยูนิคไม่ค่อยเหมือนที่อื่น ดีอ่ะ สมกับที่อยากมากินที่นี่ค่ะ ถ้าใครได้มาที่ เทียนเทียนลี่ ซินเทียนตี้ เออ โรงแรมคลาวพลาซ่าก็ ต้องมากินให้ได้นะคะ มันไม่รวมในบุฟเฟ่ต์นะ เป็ดทอดพริกเกลือค่ะ เขา เขาเลาะ กระดูกออกให้อ่ะ เดี๋ยวจะร้องไห้ ไม่ค่อยชอบกินเป็ดนะ
แต่อร่อย อร่อยเป็นการลังเลว่าจะเก็บกลับบ้านดีไหม เพราะว่าตอนนี้อิ่มมากเลย แฟนว่าไงคะกินเลยไหม
กินเลย
โอเค
เอากลับบ้านไปก็ไม่กิน
มาค่ะลุยซาลาเปาไส้ครีม ที่หนูอยากได้ อ๋อ ลาวาด้วยนี่ใช่ปะ ไข่เค็มอ่ะไส้ครีมหรือว่าไข่เค็มลาวา
อันเดียวกัน
โอ้ย perfect ไม่มีเนื้อซาลาเปาติดกระดาษแปลว่าอะไร perfect
แปลว่าเขาทำแยกกัน
แต่ว่าอันนี้มีรอยฉีก ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเกี่ยวกับเจนที่แบบมีความสามารถในการ ทำ พร้อมนะ ต้องด้านนี้ป่ะ พร้อมนะ ไม่ถนัดเอาด้านนี้แล้วกัน <laughs> อุ้ยทะลักทะลักทะลัก ควันอะทะลักเลยควันอะโอ้เผ็ดเผ็ดอะไรล่ะ ร้อนแน่ๆโอ้ไม่โอ้ไม่ แล้วลูกจ๋า แล้วเอาย้ำยือ หมุน อืม หอมไข่เค็มมากๆอืม แต่ว่าแป้งหนาไปหน่อย โอ้ใครกินไข่เค็มเหมือนกันต้องชอบแน่เลยค่ะ
บัวลอยงาดำแปะก๊วยน้ำขิงค่ะ เอามาสักพักแล้วจะเย็นยังนะ ชิมน้ำขิงก่อน ซูด
เพลงมา
หวาน ร้อน
คิดไปเอง
แต่น้ำมันไม่ร้อนแล้วนะแต่อันนี้ยังร้อนอยู่
ถ้าใจเราเย็น น้ำต้มขิงก็เย็นได้
บอกว่าน้ำต้มขิงไม่ได้ร้อนที่ร้อนคืออะไร บัวลอย
งาก็สิงา
งางางา แป้งอยู่ว่าหนา งาดำ แม่แบบ คือเคยไปกินร้านที่รู้สึกว่ากัดไปเพื่อรู้สึกงาดำสาดหน้า อันนี้ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น มีมีกลิ่นงาดำเฉยๆ มาดูที่แปะก๊วยบ้าง อืม แปะก๊วยอร่อย มันมันหวานหวานหอมหอมไม่ด้าน เหมือนมีการแช่น้ำตาลมาเล็กน้อย โอเคค่ะ การมา staycation ที่ Crowne Plaza Bangkok Lumpini Park ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาดูกันว่าเจนจะพาไปไหนพาไปกินอะไรกับ Zanita Goes Round ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ